สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาท่องเรือสำราญนะคะ ที่ แจ็คโรสที่ร่องเรือมานะคะ แต่ที่นี่เป็นสวีเดนนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะน้ำ นะคะ ข้างบนก็จะมีเสียงเพลง ขับกล่อมให้เราได้เพลิดเพลินนะคะ ท้องฟ้า กับน้ำเห็นไหมคะ